รักลงตัว สิงโตเดอะสตาร์โพสต์ภาพซึ้งหวานใจเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ทำเอาบรรยากาศบนอินสตาแกรมซิงเตอร์เฮเรของศิลปินหนุ่มหุ่นล่ำสิงโต สารัตน์ หิรัญภูวดล หรือสิงโตเดอะสตาร์อบอวลไปด้วยกลิ่นอายความหวานแบบสุดๆกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้แบ่งปันช่วงเวลาพิเศษ หลังถูกหวานใจหนุ่มหล่อนอกวงการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเปลี่ยนสถานะจากคนรัก สู่การเป็นคู่ชีวิต พร้อมกันนั้นสิงโตเดอะสตาร์ยังได้แนบแคปชั่นยืนยันการตอบตกลง YES I do will O M U Manager วิธีพ่อลูกอ่อน Daddy have to strong ก่อนจะเฉลยความจริงผ่าน #AprilFools หรือวันเมษาหน้าโง่ April Fool's Day ที่ถึงแม้งานนี้จะเป็นเพียงแค่โมเมนต์หยอกล้อขำๆจากสิงโตเดอะสตาร์แต่ทว่าก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั้งฟินทั้งจิ้นเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันรัวๆ